ได้มาบอกไป น้องไส้เผือกกล่องหนึ่ง
ขนมเปี๊ยะซอย 9 หรอยละของก็ นี่คุณนายเรายืนอยู่นี่
กล่องใหญ่มี 10 ชิ้น 150 แล้วถ้ากล่องเล็กอะคะ
กล่องเล็ก 5 ชิ้นค่ะ กล่องเล็ก 5 ชิ้น
กล่องเล็ก 5 ชิ้น 90 คุณกัลยา กล่องใหญ่ 10 ชิ้น 150 ถูกกว่าไง เอาเผือกกล่องหนึ่ง ก็ ไส้ฟักทองด้วย
อ๋อ ฟักทองไม่มีค่ะ วันนี้จะมีเป็นเผือก
มีอะไรที่ว่าคนซื้อเยอะสุด
จะเป็นเผือกไข่เค็มอร่อยสุด
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ อันนี้อร่อยสุด เผือกไข่เค็ม
ใส่ได้แล้ว มึงใส่ได้ไปมั่งแล้ว
แล้วไหนทุเรียนมีไหม
ทุเรียนไม่ได้เอามาขายอะค่ะ ตอนนี้จะมีเป็นเผือกมันหอมถั่วแดงค่ะ
เออ ด้านไหนที่คนซื้ออยู่
สวัสดีค่ะ
พี่ก็ไม่รู้
รับเป็นอะไรดีคะ สวัสดีค่ะ
ไปฝากเขาเอาที่นี่ก็ได้
วันนี้มีเผือกค่ะลูกค้า ถั่วแดง มันม่วง
อันนี้ไม่ปิด เขาเปิดไว้เหรอ
มันยังร้อน เปิดไว้ 15 นาทีนะคะ ถึงจะปิดได้ 150 หรือว่าลูกค้าสแกนไหม
พี่ไม่ได้สแกน
พี่ไปซื้ออะไรอีกไหม
เอาสแกนก็ได้ สแกน ทำไมหาแลกตังค์ยากจังอะ พี่จะไปทะเลแล้วก็ ไม่ แล้วพี่จะไปทะเล เดี๋ยวพี่จะไปจ่ายค่าเช่า